นี่มานี่ มานี่นะจิ๋วจิ๋วอยู่ข้างในหนูตัวนึงนะ น้อง โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่
ให้มันเลย วินี่แกะแพนด้า
ไหน
<laughs> ใช่ไหม
แกะแพนด้า
ใช่ไหม ตาดำเลยเนี่ยลูก ใช่ไหม
ใช่
อ่ะน้องแกะเอาย่าให้แกะแพนด้าสิ
อยากให้แกะตัวเล็ก
ไหน
นี่
อ้าวตัวนี้ออกมาข้างนอกแล้ว ไหนดูหน้าสิ โอ้โห โอ้โห
ถ้าเราดูตัวอ้วน
ไหนตัวอ้วน
นั่น
มันมีลูกหรือเปล่า
ใหญ่
โน่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆเดินไปเซวินเดินไปแต่อย่าไปวิ่งไล่ขับนะ
อุ้ยมาหา เอาไปนู่นแล้ว แม
โน่น่โน่นวินโน่น ไปดูดิ
แม่เราเห็นกระต่ายน่ารัก
มันกินอะไรอ่ะ มาหาวินแล้ว ตัวไหน
ตัวนี้เหมือนหนูเลย
อันนี้ก็หนูไม่ใช่เหรอ เนี่ยหนูเนี่ยวิน เนี่ย ใช่ไหม
หนูมา
โอ้ยโอ้ยตัวนี้ก็สวยนะวินเนาะ
นี่หนู
ตัวนี้สวยนะแม่เนาะ
เนี่ยหนู
อันนี้หนูอันนี้หนู
เออหนูมาได้ไงวะ
อ้าวเขาก็เลี้ยงรวมกันน่ะ
เจอหนู หนูน้อย เฮ้ยดูกระต่ายตัวนู้นดิ
อันนั้นลูกมัน ตัวนี้เท่มากเลยเนี่ยตัวนี้ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ตามวินแล้วหนูก็ตาม
หนู แม่มีหนูด้วยไปนู่นแล้ว
เรียกไกล <laughs> กลัวอะไรไม่เขาเลยวินนี่นี่ วินนี่ เป็ดมาแล้วเป็ดมาแล้ว เป็ดมาแล้วไปจับเลยวิน
จับได้
จับได้จับเลย <laughs> น้องกลัวเหรอ ถอยไปเดี๋ยวตกน้ำ
ว้ายน้องของน้องอ่ะ
น้องไปจับเลยลูกน้องไปจับ
ไปอย่างไรเนี่ย
มาตัวนี้วินมาตัวนี้นี่ วิน เอาน้องไปหาแม่เลย
เนี่ย
ยัดไปเลยวินยัดไปเลย
ของวินหน่อยได้ไหม
ได้เข้าไปสิลูก
ไหม
กินไหมลูก
ไม่ขอจังเลย
นี่ของแม่กินแล้วเนี่ย
เอาของแม่จะโยน
จับ
โยนให้ถึงข้างบนแล้วเข้าไปข้างในใช่ไหม
อะไรนะลูก
โยนให้ถึงข้างบนแล้วเข้าไปข้างใน
ไม่ต้องล็อกใส่ในช่องนั่นแหละลูก
ไม่
<laughs> โยนเลยใส่ จะโยนข้ามได้ไง เอาใหม่ดิอะเอาใหม่ดิ
ตัวนี้แหละ
<laughs> หยิบดีๆลูกหยิบใส่ช่องกวางรอกินอยู่นะลูก
โอ้โห
มันกวางมันกินช้าไม่เหมือน
นี่
อ่ะน้องเรียกกวางกิน
นี่
กวางจะกินกล้วย
กิน
เรียกกวางเข้า
เอากินไอ้กินแล้วอุ้ย ไม่กินกันหนึ่งที
บินเดี๋ยวบาดมือเดี๋ยวลวดบาดลูก บินจะมาทางนี้แดดร้อน
นี่
กวางอิ่มแล้วมั้งพอว่านะ
ไปวินอยากไปดูอยากดูกระต่ายนี่ชอบกระต่าย ชอบกระต่ายน่ารัก
เราให้อาหารปลา นี่มานั่งกับแม่ตรงนี้เนี่ย
อันนี้คือเกม แข่งให้อาหารปลา แล้วก็แข่ง
นี่ให้อาหารปลาไม่ใช่ให้อาหารหญ้า
แข่งกันให้อาหารปลา
ปลาอะไรนะลูก
ปลาอะไรลูก
ปลานิล
มันปลาไม่ได้ไกลนะ
ปลาญี่ปุ่น
แม่
นี่นี่นี่
ตลกกันเนี่ยมุกเนี่ย
ปลาไม่ได้ไกลเลย
อ๋อปลาญี่ปุ่นเหรอ
นี่นี่
วินจะดูก่อน
อุบัติเหตุ น้ำหนักเกิน ได้ล่วงแพ
ปลาเอ๊ะปลามันจะกลัวพยูนไหมนะ วินระวังตกลูก
วินนี่ตก
ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน
เต็มเลยเนี่ยพื้นเนี่ย
ปลา
พี่ปืนให้ใครกินให้พ่อ
อ้าว
เป็ดกินอาหารปลาได้ไหม
เป็ดมาขอกินแล้วเนี่ยลูก ไม่กินหรอกเป็ดมันก็กินหอยกินปลาตัวน้อยๆ
แต่มันกินไปแล้ว
เป็ดมายังไงเนี่ยเป็ด
เพราะเป็ดมันกินอาหารปลาไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ก็มันกินไปแล้วอ่ะมันก็ทำท่า
เป็ดมันจะกินพวกหอยพวกลูกปลาตัวเล็กๆแล้วก็อาหารเม็ดเป็ดของเป็ด ทำไมอ่ะ อ้าว ออกมาได้ไงเนี่ย <laughs> เอางี้ ตัวใหญ่นั่นเหรอเนี่ย เอาเปล่า